ตัวอย่างที่หกนะครับถ้านักเรียนพิจารณานะครับที่เขาบอกว่ามันเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับสามข้อความนี้นะครับเราจะได้สมการออกมาก็คือค่าฟังก์ชัน f สาม จะต้องเท่ากับค่าลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x ของหนูเข้าใกล้สาม f สาม ก็คือเมื่อ x เป็นสามค่าฟังก์ชันเป็นเท่าไหร่ลูก ค่าฟังก์ชันเท่ากับ a นะครับดังนั้นฝั่งนี้ f สาม มีค่าเท่ากับ a ส่วนในกรณีที่เป็นการหาลิมิตเราพิจารณาแบบเข้าใกล้สามหมายความว่ามันไม่เท่ากับสามดังนั้นฟังก์ชันที่หนูจะใช้ในการหาลิมิตนะครับต้องใช้ x ลบสามส่วน square root สอง x บวกสิบลบด้วย square root x บวกสิบสามนะครับ x ลบสามส่วนด้วย square root สอง x บวกสิบนะครับลบด้วย square root ของ x บวกสิบสามลองแทนค่าดูลูกว่าตัวเศษเป็นศูนย์ตัวส่วนเป็นศูนย์ไหม เป็นไหมครับ แทน x ด้วยสามนะครับได้เป็นสามลบสามตัวเศษได้ศูนย์ตัวส่วนสามคูณสองได้เป็นหกบวกสิบนะครับได้เป็นสิบหกหรือได้สี่นะครับลบด้วย square root ของสามบวกสิบสามก็ได้สี่ได้ศูนย์ส่วนศูนย์แบบนี้จะต้องแยกตัวประกอบซึ่งมันยังแยกไม่ได้ติด square root ดังนั้นนักเรียนก็ต้องคูณด้วยอะไรลูก คูณด้วย conjugate ก็คือคูณด้วย square root ของ สอง x บวกสิบแล้วก็บวกด้วย square root x บวกสิบสามส่วน square root สอง x บวกสิบ บวกด้วย square root x บวกสิบสามนะครับซึ่งตอนนี้เราพิจารณาเมื่อ x เข้าใกล้สามนะครับดังนั้นหนูจะมีพหุนาม x ลบสามถูกหารออกไปทั้งเศษและส่วนพร้อมกันเรามี x ลบสามที่ตัวเศษแล้วดังนั้นหนูไม่ต้องคูณกระจายนะครับก็จะได้เป็นลิมิตของ x ลบสามคูณกับกลุ่ม conjugate ที่หนูคูณเพิ่มเข้ามานะครับส่วนตัวข้างล่างมันจะอยู่ในรูปของหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนะครับก็จะได้เป็นพจน์หน้ายกกำลังสองพจน์หน้าก็คือ square root ของ สอง x บวกสิบ ทั้งหมดนี้ยกกำลังสองลบด้วย square root ของเอ่อ x บวกสิบสามทั้งหมดกำลังสอง square root ยกกำลังสองก็จะได้เป็น สอง x บวกสามลบด้วย x บวกสิบสาม นะครับ ก็จะได้ a เท่ากับลิมิตของ x ลบสามคูณกับ square root สอง x บวกสิบนะครับบวกด้วย square root x บวกสิบสาม ข้างล่าง ข้างล่างของนักเรียนจะมี สอง x บวกสิบที่ถูกลบด้วย x ลบสิบสามอย่าลืมกระจายลบเข้าไปคูณสองตัวนี้ และถ้าหนูลบกันแล้วมันจัดการไม่เรียบร้อยเช่นลบกันแล้วมันไม่เกิด x ลบสามเราน่าจะคิดเลขผิดนะครับดูด้วย นะนักเรียนจะเห็นได้ว่า สอง x ลบ x ได้ x สิบตั้งลบด้วยสิบสามได้ลบสามนะครับดังนั้นตัวส่วนของนักเรียนจะเหลือเป็น x ลบสามเมื่อ x เข้าใกล้สาม แล้วก็หารได้นะครับ x ลบสามหาร x ลบสามเป็นหนึ่งนะครับ ดังนั้นนักเรียนก็หาลิมิตของฟังก์ชันที่เหลือได้แล้วนะครับ ลิมิตของ สอง x บวกสิบนะครับเมื่อ x เข้าใกล้สามตรงนี้ก็จะกลายเป็นหก ใช่ไหมครับบวกสิบ นั้นค่า a ของนักเรียนก็จะได้เท่ากับ square root สิบหกบวกกับ square root สิบหก นะครับหรือได้ a มีค่าเท่ากับแปด มีคำถามไหมลูก ฝากไปทบทวนด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวครูเอาแนวข้อสอบไปโพสต์ให้ดูอีกทีนึงจะสอบยังไม่ยุ่งยากมากแค่หาค่าลิมิตในกรณีที่มันเป็นแบบเศษส่วนที่จะต้องแยกตัวประกอบนะครับแล้วก็คูณด้วย conjugate แค่นั้นนะ โอเคนะครับ